ยามเบ็ดฟังก็มายามหมองต่อค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งเนาะว่าพ่อใหญ่เรื่องจะมานบ่มื้อนี้ เบ็ดก็ได้พอได้ป่นอยู่ค่ะ บัดนี้จะยามหมองต่อเนาะ ปีนี้หากินยากค่ะ หาพอสิปิ้งก็ยากเนาะปีนี้ ปลาอึดขนาดค่ะ มิดจีรีพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้พ้ออยู่ ตัวนี้เพิ่นเอิ้นมองมุงเด้ค่ะนี่ ทางบ้านข้อยเอิ้นมองมุงเนาะ เก็บแต่ไม้แล้วค่ะ เก็บแต่ไม้ค้ำมอง ปลาบ่ทันได้เก็บอยู่ อ้าว พ้อแล้วพี่น้อง ปลาคุยลาม ตัวงามอยู่ค่ะ ตัวแรกแหกหมาน
นี่ตัวนึง
พ่อบ้านว่าเห็นอีกแล้วค่ะ ตัวหนึ่ง ยามมาจนสิเบิดตอนแล้วเด้ค่ะนี่ กำลังพ้อเนาะ หาพอได้กินค่ะ บ่ได้ซื้อได้ขายเนาะ
ใช่ล่ะ โอ้ หลุดไปเลย
โอ้ย
นะ ตัวนี้ ปลาคุยลามจะได้บ่
ตัวนี้ปลาอีเก้งค่ะ วางหันเพิ่นหลุดเนาะ แต่เสียดาย
ยังสาวมา ไวๆ มันหลุดเฉย
อ้าว พ้ออีกแล้วค่ะ ตัวหนึ่ง ปลาคุยลาม ใส่กำลังงามเลยค่ะ ไซส์กำลังสวย
แค่ที่สุด ปลาคุยลามสามตัว
ปลาหยัง
ปลาคุยลาม
ตัวงามอยู่ค่ะ ใช่
ปลาอีเก้ง ปลาอีเก้ง
ตัวงามตัวละตัวนี้ มานี่ล่ะค่ะ ปลาคุยลามพี่น้อง ตัวงามอยู่ค่ะ จักเซนนี่พอตั้ง
4 เซนครึ่ง
4 เซนครึ่ง
ง่ายจะเขาเป็นเอิบกันไปเลย
พ้ออีกแล้วค่ะ จะตัวงามๆ เนาะ จุดนี้ จะปลาคุยลาม พ้ออีกแล้วพี่น้อง ตัวงามๆ ปลาคุยลามเนาะ ทางบ้านข้อยเอิ้นปลาคุยลาม แต่ว่าเห็นพี่น้องบางท่านบอกว่าเอิ้นปลาสร้อยเนาะ แต่ว่าทางบ้านข้อยเอิ้นปลาคุยลามพี่น้อง